สวัสดีครับ Bonjour วันนี้เราจะมาเที่ยวถนน Champs-Élysées ครับจบด้วย Arc de Triomphe ครับ วันนี้เราจะนั่งรถไฟ
กลับบ้านไปปารีสครับ
แต่แวะไปรองเท้า Galeries Lafayette ก่อนครับ เพราะวันนี้หนูได้มาเป็น tester ให้ขนมยี่ห้อหนึ่งที่จะออกรสใหม่ เขาไม่บอกชื่อว่ายี่ห้ออะไร แต่หนูเดาออกครับ <laughs> เสร็จแล้วครับ ได้ขนมมากินเล่นด้วย
เรามีสามอัน อันนี้เป็นอันที่มามังหรือป๊าป๊าและอันนี้เป็นอันที่มามังหรือป๊าป๊าว่าเกิดมันเป็น อันนี้เป็นอันที่หนู อันนี้หนูคิดว่ามันไม่ออกเด็กมันดูมันเป็น tropical แล้วมันสีฟ้าตรงนี้ ตรงนี้มันสีฟ้าหน่อย
หลังจากนั้นเราก็จะเดินเล่นกันครับ โดยเราจะผ่านโอเปร่า Garnier ไป Place Vendôme เดินผ่านไปตรงสวนตุยเลอรีผ่าน Place de la Concorde เข้าถนน Champs-Élysées และจบด้วย Arc de Triomphe ครับ ซึ่งเป็นระยะทางทั้งหมดประมาณ 4 กิโลเมตรครับ <sighs> แค่นึกก็เหนื่อยนะครับ ไม่เสียเวลาครับ เรามาเริ่มเดินกันเลยครับ ตรงนี้เป็นห้างชื่อดัง Galeries Lafayette Haussmann ครับ แต่วันนี้เราต้องเดินครับ ไม่ว่างแวะช้อปปิ้งครับ ข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม เราเดินต่อไปอีกหน่อย แล้วก็เรามาถึงโรงละครชื่อดัง โอเปร่า Garnier หรือเรียกอีกชื่อว่า Palais Garnier ครับ ที่นี่ก็จะเปิดให้เข้าชมข้างในได้ครับ ค่าเข้าชม 12-14 ยูโร อายุ 12-25 ปีเป็น 10 ยูโร ต่ำกว่า 12 ปีเข้าฟรี และพูดหรือบัตรต่างๆ ก็มีส่วนลดเช่นกันครับ สามารถเช็คได้กับโรงละครครับ และนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีจัดแสดงโอเปร่า บัลเล่ต์ดนตรีต่างๆ ซึ่งสามารถซื้อบัตรเข้าไปชมการแสดงได้ครับ สามารถเช็ครอบและราคาได้จากทางโรงละครครับ ต่อจากนั้นเราจะไป Place Vendôme กันครับ Place Vendôme นี้เป็นจัตุรัสที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของปารีส เสาลาโคลอนวองโดมนี้ถูกสร้างเพื่อแสดงถึงชัยชนะของจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตโดยหลังจากปืนใหญ่ 1,200 กระบอก ที่นโปเลียนสามารถยึดมาได้จากข้าศึก แถวนี้จัดว่าเป็นโซนหรูของปารีสครับ มีร้านค้าแบรนด์เนมชื่อดังมากมายครับ และมีถนนสามสำคัญอยู่รอบๆ ถัดมาเราจะเดินไปสวนตุยเลอรีครับ หรือที่เรียกว่า Jardin des Tuileries ครับ ซึ่งสวนแห่งนี้ตั้งอยู่หลังวันพิพิธภัณฑ์ลูฟร์และ Place de la Concorde ครับ ตอนช่วงหน้าร้อนระหว่างปลายเดือนมิถุนายนถึง ปลายเดือนสิงหาคมของทุกปีที่สวนจะมีจัดสวนสนุกเล็กๆ ที่เรียกว่า Fête des Tuileries ครับจะมีเครื่องเล่นมากมายครับ เข้าฟรีแต่จ่ายค่าเครื่องเล่น ซึ่งตอนนี้หมดแล้ว ต้องรออีกทีปีหน้าครับ ออกจากสวนไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปออกที่ Place de la Concorde ครับจัตุรัสนี้เป็นจัตุรัสที่กว้างที่สุดในปารีสครับ ที่นี่เป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติที่ฝรั่งเศส เป็นที่ประหารพระเจ้าลุยที่ 16 และพระนางมารีอองตัวเนตครับ ที่มีเสาโอเบลิสซึ่งเป็นของขวัญแห่งมิตรภาพจากอียิปต์และยังมีน้ำพุ Fontaine de la Concorde ขนาบสองฝั่งของเสาโอเบลิสด้วย ฝั่งใต้เรียก La Fontaine des Mers ครับ ส่วนฝั่งเหนือเรียก La Fontaine des Fleuves ครับ หลังจากนั้นเราจะไปเดินต่อไปที่ Avenue des Champs-Élysées ครับ ซึ่งเป็นถนนยาวเกือบ 2 กิโลเมตร เชื่อมจาก Place de la Concorde ไป Place Charles de Gaulle ครับ ซึ่งที่ Place Charles de Gaulle นี้เป็นที่ตั้งของ Arc de Triomphe หรือประตูชัยนั่นเองครับ ถนน Champs-Élysées ได้ชื่อว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดในโลกครับ เราเข้าสู่ถนน Champs-Élysées แล้วครับ แต่เราจะเดินเลียบสวน Jardin des Champs-Élysées ไปครับ เดินต่อไปตอนถึงวงเวียน Rond-Point des Champs-Élysées ก็จะเข้าสู่เขตร้านค้าของถนน Champs-Élysées นะครับ ก่อนอื่นขอหนูแวะดูของเล่นที่ดิสนีย์สโตร์นะครับ ตรงนี้เป็น Galeries Lafayette สาขา Champs-Élysées ครับ เอ๊ะมีรูปอะไรของกลมขอแวะกงไปดูกันครับ หนูหิวน้ำครับ ว่าดื่มน้ำก่อน เดินต่อไปเรื่อยๆครับ ถึงแล้วครับ Arc de Triomphe หรือประตูชัยสร้างขึ้นเพื่อเป็นการสดุดีทหารที่ได้ร่วมรบเพื่อประเทศฝรั่งเศส ตั้งอยู่กลาง Place Charles de Gaulle หรือเป็นที่รู้จักกันในนาม Place de l'Étoile หรือจัตุรัสแห่งดวงดาวครับ เป็นประตูชัยที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองลงมาจากที่บราซิลครับ ประตูชัยแห่งนี้ตั้งอยู่บน Axe historique de Paris หรือแก่งกระหานอันเก่าแก่ ซึ่งเป็นทางเชื่อมจากใจกลางกรุงปารีสไปยังทิศตะวันตกเริ่มที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ผ่านเสาโอเบลิสที่ Place de la คองคอร์ด มาถึงที่ประตูชัยอย่างนี้ และต่อไปถึง La Grande Arche de la Défense ที่ชานเมืองกรุงปารีสอีกด้วย เราสามารถปีนขึ้นไปถึงข้างบนได้ โดยค่าเข้าชมตักอยู่ที่ 13 ยูโรครับ อายุต่ำกว่า 18 ปีเข้าฟรีครับ และตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมเข้าฟรีทุกคน ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนครับ วันนี้หนูเดินเหนื่อยแล้วครับ ขอนั่งรถไฟกลับบ้านดีกว่า ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปของเราอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย